สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะเป็นรุ่น WA 320 รุ่น 6 นะครับแนะนำให้ชมกันนะครับนี่นะฮะก็ขึ้นรหัสมาเป็นรุ่น 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแน่นอนตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนนะฮะจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะฮะรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับมาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูเลยนะครับพอด้วยความที่เขาใช้งานเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วเนี่ยนะครับลูกค้าครับในส่วนของการทำงานนะฮะการตอบสนองของเขานะครับแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำงานได้ไวตอบสนองตามไม้ตามมือได้ไวมากยิ่งขึ้นนะและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะและก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาแน่นอนตัวนี้เป็นรถตักที่เป็นไซส์3คิวนะก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับ เครื่อง6สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 6D 107นะครับลูกค้าครับนี่ก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยนะครับของรถตัก KOMATSU WA 320รุ่น6คันนี้นะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพหน้าตาฝั่งเทอร์โบของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะลูกค้าครับนี่นะฮะแล้วก็ด้านหลังแน่นอนเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากพัดลมนะฮะที่เป็นระบบสายพานรุ่นเก่านะครับมาใช้งานเป็นพัดลมระบบปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับความเร็วรอบของเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเป็นออโต้เป็นปั๊มออโต้แยกมาเลยนะครับไม่ต้องมีสายพานคอยกินกำลังเครื่องยนต์นะครับเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนั่นเองนะครับนี่นะฮะสภาพคันนี้ได้บอกได้เลยว่ามาสวยมากนะครับส่งคัสซีตามเนื้อตัวรถเนี่ยนะครับสวยหมดนะครับรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับสวยมากนะนี่นะฮะหล่อนะตัวนี้นะครับ WA 320นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับ นี่นะครับ นะฮะสภาพฝั่งหัวฉีดก็หน้าตาประมาณนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้นะก็มาสวยดีมากๆนะลูกค้าครับเครื่องนี่เนียนกริบนะฮะรอยผุรอยอะไรนี่ไม่มีนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ นี่นะฮะยางเยิงนี่ก็สวยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวนี้เขาจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับก็ตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อกี้ว่าเขานะฮะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่3คิวนะครับเบอร์ยางของเขาเนี่ยก็จะใช้เบอร์ยางเบอร์นี้เนี่ยเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะบุ้งกี่3คิวนะสภาพบุ้งกี่ก็มาสวยมากนะครับรอยทะลุนะฮะหรือว่ารอยฉีกขาดรอยเสียหายของเนื้อบุ้งกี่เนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากนะ แขนเขินนี่อะไรแล้วอะไรด่างไม่มีนะครับลูกค้าครับ คลิปนะฮะตัวนี้นะครับสวยจัดนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานเป็นเกียร์รุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะในส่วนของเกียร์ของเขาเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแล้วนะครับหรือว่าเป็นเกียร์ระบบ hydrostatic นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะใช้งานได้ง่ายกว่ารุ่นเก่าๆมากๆนะเพราะว่าตัวนี้เขาใช้งานเป็นระบบเกียร์ออโต้แล้วนั่นเองนะครับผลักหน้า ผลักหลังอย่างเดียวเป็นออโต้ไปเลยนะครับไม่ต้องมานั่งไล่เกียร์1 2 3 4เหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจ้าระบบเกียร์ออโต้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปลองให้ดูอีกทีนะครับด้านบนนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขาแล้วก็มาดูหน้าตาของเขากันก่อนนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของสภาพลูกเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยมากนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแห้งดีหมดเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยนะครับในส่วนของสภาพหน้าตาด้านบนของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ นี่นะฮะด้านลงด้านหลังสวยหมดนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นะครับ แน่นกริบนะฮะสตาร์ทติดง่ายนะ นี่นะครับเสียงเครื่องนี่ก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนะฮะ เสียงเครื่องแน่นดีปกตินะแล้วก็ control ของเจ้าตัวนี้ก็จะใช้งานเป็น control คู่นะครับนี่นะฮะแน่นอนเป็นไซส์3คิวนะก็จะใช้งานเป็น control คู่แบบนี้นะครับแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะนี่นะครับแรงปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าจะทำงานได้ค่อนข้างแรงดีมากๆนะแล้วก็ความไวเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะนะครับเนี่ยนะฮะค่อนข้างไวแล้วก็ปืดฟ้าตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่นะฮะ control ก็นิ่มดีมากนะตัวนี้นะครับแค่ใช้นิ้วเขี่ยเบาเนี่ยก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ในส่วนของระบบเกียร์ของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับนี่นะฮะ เบรกมือเป็นไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะครับกดปุ๊บปลดนะครับแล้วก็เกียร์ก็ตามที่ได้แจ้งไปด้านล่างเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะโอเคปิดประตูก่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะก็ผลักตบหลังแล้วก็ถอยได้เลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยในส่วนที่เขาใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่นะครับลูกค้าครับการใช้งานของเขาเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านิดหนึ่งนะก็คือในส่วนของเกียร์นะฮะของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เกียร์นะครับการใช้งานของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เกียร์ธรรมดาเฉยๆนะครับลูกค้าครับโดยที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งของตัวรถเนี่ยตัวนี้นะครับรถจะไม่ไหลเกียร์จะยังไม่ทำงานนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับลูกค้าครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเขานะนี่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับสังเกตว่าอาจจะไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าเราใช้การผ่อนคันเร่งของเรานะครับเพื่อเป็นการชะลอความเร็วรถแล้วก็เป็นการหยุดรถนะครับเนี่ยนะฮะพอผ่อนปุ๊บรถก็จะชะลอความเร็วแล้วก็จะหยุดอยู่กับที่ไปเองแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับลูกค้าบางท่านมาแล้วงงนะฮะนึกว่าแบบเบรกติดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นระบบการใช้งานของเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่นะครับจะต่างจากเกียร์ torque ถ้าเกียร์ torque เนี่ยแค่เราใส่เกียร์อย่างเงี้ยนะครับรถเขาก็จะไหลแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่นะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แล้วก็การผ่อนคันเร่งของเราเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับซึ่งการช่วยเบรกของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะครับลูกค้าครับเราจะไม่เหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าเราขับใช้งานเนี่ยเหมือนกับว่าเราใช้งานขาของเราเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับก็จะไม่เหนื่อยนะเนี่ยนะครับขับไปนะเหยียบปื๊ดแล้วก็ผ่อนนะครับเนี่ยนะฮะเบรกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับนอกจากว่าเจอแบบอุบัติเหตุจริงๆนะถึงจะได้เบรกนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยก็คือว่าในส่วนของ speed ต้นนะครับการทำงานของลูกเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างตอบสนองได้ไวนะครับแล้วก็แรงตามไม้ตามมือมากนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบตามเท้านะครับเหยียบปั๊บเนี่ยไม่ต้องรอรอบอะไรเลยนะครับแป๊บเดียวนะฮะมาเลยนะครับเนี่ยนะปื๊ดนี่นะฮะ เนี่ยนะฮะโอ้โหมันนะบอกเลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่เคยใช้แล้วมาลองขับนะบอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยขับค่อนข้างมันมากๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะความนิ่มของเขาเนี่ยก็นิ่มดีมากเลยนะครับเนี่ยนะฮะ รุ่นใหม่นะครับตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าขับใช้งานเนี่ยคล่องตัวดีมากนะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับที่หน้าบนขับสภาพรอบคันสภาพเครื่องของเจ้าตัว WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอัดก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ